สวัสดีจ้า อี๊ดลูกสาวหล่า Channel รายงานตัวนะคะ อ่า ถ้าจันทร์ถึงศุกร์แล้วจ้ะ โดยปกติอีก็สิเฮ็ดงานอยู่ขอนแก่นจ้ะ ก็เฮ็ดงานเกี่ยวกับขายของอยู่ในห้างค่ะ แต่งตัวสวยๆ จะเป็น before and after นะคะ แต่งตัวสวยๆ แต่ว่าพอดีกลับบ้านมาก็จะไปเลี้ยงงัวจ้า เกี่ยวหญ้าให้งัว ซอยผัว ซอยหลัว ซอยหลัว กะเฮ็ดให้เฮ็ดงานบ้าน ซอยพ่อซอยแม่จ้า สิถึงสิบ่ได้หลายแต่ก็ซอยเหลือพ่อกับแม่จ้า เพราะว่าพ่อกับแม่ อ่า เฒ่าแล้วจ้า มันก็จะมีสอง part เด้อจ้าที่ตัดต่อวิดีโอให้เบิ่งตอนนี้ก็คือ อ่า ก็จันทร์ถึงศุกร์เราทำงานที่ห้าง แต่งตัวหรูหรูหราไฮโซ แต่ว่ากลับบ้านเด้อจ้าหน้าดำคร่ำเครียดสุดยอดจ้า มาเบิ่งกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเลี้ยงงัวเด้อจ้า ท้องฟ้ากำลังฝนสิตกค่ะ ทุ่งนาเขียวขจี งามงามจ้า เลี้ยงงัวจ้า เลี้ยงงัว เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อจ้า วัวน้อย มีทั้งหมดห้าตัวเด้อค่ะ นี่จ้า มาเลี้ยงงัวเด้อจ้า เห็นบ่ เห็นบ่ ตัวแม่ห้าตัว อันนี้ชื่อโพทอง ตัวถัดไปเป็นโพเงิน อันนี้ชื่อหยังจ้า ฮะ กิฟ หนูกิฟคนสวย อันนี้น้องหญิงสุด เอา เอา เอาไม่เด้อจ้า อันนี้น้องหญิง อันนี้น้องกิฟ อันนั้นแม่ นี่นางสะเก็ดดาว ชีดำ อีแม่คนสวย สะเก็ดดาว ได้ลูกตัวที่หนึ่งคือโพทอง ลูกตัวที่สองคือโพเงินจ้า อีนางโพทองนี่ ได้ลูกคืออี ไอ้คุณหญิง คือตัวใหญ่ตัวนี้จ้าผสม แล้วสึก แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ของลูกของ สะเก็ดดาว สะเก็ดดาวมีลูกสามตัว โพทองมีลูกหนึ่งตัว ตอนนี้กำลังมีตั้งตั้งท้องไปแม่ ตั้งท้องแล้วทั้งสองตัวแล้วจ้าสะเก็ดดาวแล้วก็โพทอง อีก คุณนายอั่น โพโพเงินนี่ก็เป็นสัตว์แล้วจ้า แต่ว่าบ่ทันผสมให้เพราะว่าอายุยังน้อยอยู่ ย้านบ่สมบูรณ์ ชีวิตดีดี อยู่กลางทุ่งนา คุณยายก็มาเลี้ยงวัวช่วยนะคะ เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่นาข้างบ้าน ฝนกำลังสิมาจ้า ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศเด้อจ้า งามงามพุ่นน่ะ ฝนตกอยู่เทิงภู งามคักงามแน่ บรรยากาศบ้านเรานะคะ อู้สวยคักสวยสวยสวย ฝนตกฟ้าบ่ฮ้อง ฟ้าบ่แลบก็เป็นตาบ่เป็นตาย้านดอกจ้า ถ้าฝนแลบฝน ฟ้าฮ้องแล้วนี่ บ่ไหวค่ะ ตัวใครตัวเผือก มีเด็กน้อยมาอยู่ข้างๆแล้ว กำลังสิไล่งัวกลับบ้านแล้วจ้าฝนสิตกแล้ว เดี๋ยวสิเอางัวเข้าบ้านบ่ทัน เอาไว้ส่ำนี้แล้วจ้า สวัสดีค่ะ จ้า เป็นจั่งใดจ้า เบิ่งห้องอี๊ดลูกสาวหล่า Channel ก็ต้อง ขอขอบคุณหลายๆนะจ้า ถ้าหากอี๊ดลูกสาวหล่าได้เฮ็ดอิหยังแบบว่าขาดตกบกพร่องไปเด้อจ้า ก็ต้องขอโทษขออภัยนะจ้า จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลก์กดแชร์แหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ